สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศที่แปลงผักในยามเช้านะครับ ปลูกผักสลัดผักชีผักบุ้ง กวางตุ้งผักกาดหอม มีหลากหลายชนิดนะครับรวมทั้งพริกมะเขือ ก็ทำรายได้นะครับประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อวัน บางวันก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่จะอยู่ขั้นต่ำในประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อวันนะครับเพื่อนๆ ก็จะเก็บขายในช่วงเช้าในเวลาเช้า สองต้นยี่สิบบาทอย่างเช่นสลัดนะครับสลัดเราจะขายสองต้นยี่สิบบาท นี่ครับ สวยงามน่าทานมากครับ นี่ครับ ปลูกแปลงดิน วิธีการปรุงดินให้ผักสวยเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าดินเรามันเป็นดินแบบไหนนะครับ ถ้ามันเป็นดินแข็งมากเกินไปเราก็เอาแกลบมา มาคลุกเคล้ากับดินให้ดินมันร่วนซุยเพิ่มความร่วนซุยขึ้นนะครับ เผาแกลบถ้าขยันเผาก็เอาแกลบมาแล้วก็เผานะครับ เผาให้แกลบมันไม่ไหม้แล้วก็เอามา เทกองในแปลงผัก ถ้าเราปลูกไปแล้วผักมันไม่เขียวไม่งามเราก็เพิ่มปุ๋ยขี้วัวเข้ามานะครับเอาปุ๋ยขี้วัวมา ผสมในแปลงคลุกเคล้านะครับก็มีแค่นี้แหละการปรุงดินไม่ใช่ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสวยงามบางพื้นที่ดินสวยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ถ้าดินเราไม่สวยเราก็ต้องปรุงครับหลายคนบอกว่าดินสวยปลูกผักก็สวยนะครับแต่จริงๆแล้ว ดินมันไม่ได้สวยอะไรแต่แรกนะครับเพราะว่า มันเป็นดินขุดสระถมใหม่ เราก็ต้องมาปรุงดินเองเพื่อให้ดินสวย หมดขี้วัวไปหลายกระสอบนะครับซื้อมากระสอบละสามสิบบาท
ขี้วัวไปร้อยกระสอบปุ๋ยแล้ว
ในบริเวณนี้นะครับก็แม่บอกว่าหมดไปร้อยกระสอบปุ๋ยนะครับร้อยกระสอบปุ๋ยก็เฉลี่ยกระสอบละสามสิบบาทก็ตกไป สามพัน บาทนะครับเพื่อนๆเนี่ย มีทั้งหมดหกสิบแปลง หลักๆทางสวนเราก็จะเน้นผักสลัด โดยส่วนใหญ่นะครับประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสลัดที่เหลือก็จะเป็นผักอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็จะมี สาระแหน่ก็มีนะครับสาระแหน่มีอยู่มะเขือเทศก็มีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศบริเวณโดยรอบของแปลงผักนะเพื่อนๆ อย่างที่เห็น ในช่วงเช้าๆก็จะชงกาแฟร้อนๆนะครับมา มานั่งกินมองแปลงผัก สักประมาณสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ เริ่มปลูกผักนะครับทยอยปลูกผักเรื่อยๆ สลัดของเราไม่ขมนะเพื่อนๆมันก็มีเทคนิคว่าทำไมทำยังไงไม่ให้ขม ถ้าเรารดน้ำสม่ำเสมอให้ดินเปียกชื้นเนี่ยเห็นไหมดินด้านล่างเนี่ยมันเปียกชื้น มันก็จะทำให้ ผักสลัดมันไม่ขมแต่ถ้ารดน้ำไม่ได้นะครับรดไม่สม่ำเสมอ นานๆทีรดแบบเนี้ยมันจะทำให้สลัดมันขม หลายคนจะถามว่ามีหนอนไหมนะครับมันก็มีเป็นธรรมดาแต่ก็มีน้อยเพราะว่ามันมีนกมาคอยกินบ้างนะครับ แล้วบริเวณรอบๆแปลงเรามันก็จะ รกด้วยหญ้าครับหญ้ามันก็จะรกหน่อย มันจะทำให้แมลงมันกระจายไปทั่วนะครับพวกหนอนแมลงกระจายไปทั่วแต่ถ้าเราปลูกแค่ไม่กี่แปลงครับหนอนแมลงมันก็จะมาตอมแค่แปลงเดียวแต่ของเรามันมีทั้งหมดหกสิบแปลง มันก็ ทำให้มันแมลงมันมาลง แบบ กระจายไปทั่วมันก็ทำให้มันลดอัตราการกัดกินใบอะไรพวกนี้ลงมันก็จะมีนกมากัดกิน หนอนนะครับ มันเป็นนกกระจอก นกกระจอกนะครับนกกระจอกมาเยอะมากมากินใบ ไม่ใช่มากินใบมากินแมลงนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแปลงที่ แม่กำลังจะปลูกใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ กำลังปลูกใหม่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ